Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสะนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะเป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของปัญหารักสามเศร้า แล้วก็ปัญหาเรื่องของการดึงแฟนเก่ากลับมานะ ถ้าใครอยากดึงแฟนเก่ากลับมา หรือว่ามีปัญหาเรื่องของรักสามเศร้านะคะ สามารถที่จะแอดไลน์มาปรึกษา หรือว่าสอบถามอาจารย์ได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด barbiechisa ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะทุกคน เรามาเริ่มกันเลยนะ สี่ถ้วยนะคะ ไพ่ของการเดินจากไป ไพ่ของครอบครัว The Fool นะคะ คนคนนี้อยากที่จะเดินออกไปจากชีวิตคุณนะ The Devil เข้ามานะคะ เขาเหมือนเขาเบื่อแล้ว เขาไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เขาอยากที่จะเดินออกไปจากตรงนี้นะคะ มีสภาวะแบบเหมือนเป็นคนหนีปัญหานะคะ เขาเข้ากับคุณเขาอาจจะเลือกที่จะเงียบนะคะ ไม่คุยนะ หนีปัญหาไม่พูดอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่บอกคุณไม่อธิบายนะคะ คุณอาจจะมีคำถามในใจหลายๆอย่างว่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เขาต้องการอะไร เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าคุณเองนะคะ อาจจะไม่ได้รับคำอธิบายอะไรนะเขาอาจจะไม่ได้มาพูดนะคะ ไม่ได้มาอธิบาย ไม่ได้มาบอกในสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ คนคนนี้นะ แต่บี้มองว่ามันเป็นเพราะว่าตัวเขาอะเหมือนมันมันหมกมุ่นเรื่องของคุณมากเกินไปอะมันเลยทำให้เขารู้สึกเบื่อเขาไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ มันอาจจะเคยคิดมาจนแบบคิดมากไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย มันเลยทำให้เขาแบบ เออ งั้นไม่คิดแล้ว ไม่อยากคิดแล้ว ไม่อยากคุย ไม่อยากสนทนา ไม่อยากพูด อ่ะ นั่นแหละ แสดงว่ามันมีอยู่สองแบบอะ คนคนนี้อาจจะมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้ว หรือว่ากลายเป็นคุณนั่นแหละที่มีครอบครัวมีแฟน หรือว่าอาจจะเคยเป็นแฟนกันแต่มีเรื่องของมือที่สามเข้ามานะคะ เขาไม่อยากฟังแล้วนะคะ เจ็ดดาบ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณกระทำหรือเขากระทำ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายกระทำให้คุณต้องเสียใจ เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะแบบเหมือนกับว่าโทษตัวเองอีกต่อไปแล้ว ไม่อยากรู้สึกผิดอีกต่อไปแล้ว เขาก็เลยเลือกที่จะเดินหนีไป หรือเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์เพื่อให้ตัวเองไม่รู้สึกผิดนะคะ หรือถ้าตัวคุณเป็นฝ่ายกระทำ เขาก็เหมือนแบบไม่อยากรับคำอธิบาย ไม่อยากฟังอะไรแล้วนะ ไพ่สิบดาบนะคะ กับไพ่แปดดาบ แล้วก็ไพ่แฮงแมนเนี่ย มันคือการ move on เป็นวงกลมเลย คือเขาแบบ บี้ว่าการที่เขาเลือกที่จะหนีปัญหา การที่เขาเลือกที่จะไม่คุยกับคุณ มันไม่ได้หมายความว่าเขาอะลืมคุณได้นะคะ เขาอะยังลืมคุณไม่ได้หรอกนะ แต่คือทุกครั้งที่มันคิดถึงอะมันคิดถึงแต่เรื่องการหักหลัง การมีคนอื่น การทำอะไรลับหลังนะ ไม่คุณก็เขาอะ ที่ทำมันเลยทำให้แบบ มันมันไม่โอเคอะเออวิรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะ เขาก็เลยรู้สึกไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย หรือตัวคุณเองอาจจะ แบบไม่โอเคกับเขาอะไรหลายๆอย่างนะ มันเลยทำให้แบบความสัมพันธ์นี้มันมันไปต่อไม่ได้นะคะ มี่ก็มองว่า มันเป็นที่ตัวเขาแหละ ที่อาจจะทำไม่ดีกับคุณ แล้วก็เขาอาจจะรู้สึกว่า ทุกครั้งที่ต้องมานึกถึงคุณ มันต้องมานั่งรู้สึกผิดตลอดอะค่ะ มันก็เลยเหมือนแบบไม่อยากที่จะรู้สึกผิดอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ หรืออีกนัยนึงก็คือ เขาเหมือนกับว่า ตัวคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายนอกใจหรืออะไรก็ได้นะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้เงี้ย เขาก็ไม่อยากที่จะแบบ ต้องมานั่งคิดถึงในเรื่องของความเจ็บปวดที่คุณเคย ทำกับเขาไว้อะไรเงี้ยนะคะ มันมีหลายรูปแบบอะ แต่โดยรวมไม่รู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะนึกถึงในเรื่องของความเจ็บปวด ซะมากกว่านะ อืม ที่คุณเคยทำหรือที่เขาเคยทำกับคุณอะไรเงี้ยนะ คิดไปก็เวียนหัวปวดหัวอะไรเปล่าๆอะไรเงี้ยนะ คิดไปก็เครียดอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ ไม่อยากคิด ไม่อยากเครียดนะคะ เวียนหัวปวดหัวอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบ นึกถึงคุณทีไรเขาคิดถึงคุณนะ เขาเป็นแฟนเก่าของคุณแน่ๆ นึกถึงคุณเขาคุณยังอยู่ในหัวใจของเขาอะ แต่เขาอาจจะไม่แสดงออกนะ อืม เขาอาจจะเงียบๆเก็บไว้อยู่อย่างนั้น ตอนนี้คุณกับเขาอะอยู่ห่างกันนะ ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้พูดกัน หรือว่าอาจจะมีเรื่องของระยะทางห่างไกลมาเกี่ยวข้องนะคะ Queen of Cup เขาคุณเขาเฮ้ย คุณยังอยู่ใน ความรู้สึกความ น้อยใจอยู่ในห้วงอารมณ์ของเขาเสมอเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกค่ะว่า มันอาจจะมีเรื่องของรักสามเศร้านะคะ เขาอาจจะมีแฟนแล้ว หรือยังไงนะ มันเลยทำให้ ตัวเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังพัฒนาไม่ได้ตอนนี้ หรือมันอาจจะเหมาะสมกับการที่เป็นแค่แฟนเก่ากันนะ แต่ถามว่า ความดีหรือความผูกพันนะคะ คุณค่อนข้างผูกพันแล้วคุณเป็นคนเข้าเข้ากันได้มาก เขาคิดถึงเสมอ เขาไม่เคยลืมคุณได้เลยนะคะ คนคนนี้มองคุณในแง่ดีด้วย แต่ว่า มันนึกถึงความรักครั้งนี้มันมีความเจ็บปวดอะ พอพี่มองว่า ทั้งคุณกับเขาต่างฝ่ายต่างสร้างความเจ็บปวดให้กันและกันไม่น้อยเลยนะคะ ในความสัมพันธ์ มันเลยทำให้ ความสัมพันธ์นี้มันมันไปต่อได้ยากนะคะ The Lover ก็ ต่างคนต่างก็ยังมีความรักอะไรให้กันแหละ แต่ว่ามันก็อย่างที่บอกไปอะค่ะ รักกันแต่มัน เป็นเจ้าของกันไม่ได้ตอนนี้เนาะ อยากจะพูดคุยอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็ ลำบากอะค่ะ ค่อนข้างลำบากเนาะ Queen of Wands นะคะ มีความหวาดกลัว มีความระแวง The Sun Queen of Pentacle นะคะ Queen of Pentacle คือ มันเป็นความรู้สึกแบบว่า The Sun อะ อยากเริ่มต้นใหม่ แต่มันก็ มันก็ยังยังเป็นความชัดเจนตอนนี้ไม่ได้อะมันทะเลาะกัน มันมีปัญหากันรุนแรงนะคะ The Sun เข้ามา อะไรที่เคย บาดหมางกัน อะไรที่เคยไม่เข้าใจ อะไรที่เคยทะเลาะกันรุนแรง เขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจกับเรานะ อืม อะไรที่เคยแบบ มีความเข้าใจผิดในเรื่องของการมีคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะมาคุยมาเคลียร์ให้ได้รู้นะคะ หรือความชัดเจนที่เขาไม่เคยให้กับคุณเลย มองคุณเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย The Moon ใช่ เขาอาจจะเคยมองคุณเป็นตัวเลือก แต่นะวันนี้เขาอยากจะมอบความยุติธรรมให้กับคุณ The Devil เขาอยากจะกลับมามอบความยุติธรรมความถูกต้องให้กับคุณ แต่ตอนเนี้ย มันยังไม่ถึงเวลาของคุณนะ คุณกับเขาอ่ะ มันถูกที่แต่ว่าผิดเวลา คือทั้งสองคนรักกัน รักกันชนิดที่ว่ารักและหลงกันมาก แต่มันอาจจะยังไม่ถูกต้องนะคะ รอเวลานะ กองนี้รอเวลานะคะ เดี๋ยวเขาจะทำมาให้ถูกต้องเอง แต่ณตอนนี้มันยัง เหมือนต่างคนต่างรัก แต่ก็ต้องหยุดกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกาลเวลาจะทำให้ ความสัมพันธ์นี้มันถูกต้องนะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์เอาชาวกองนี้ มีน กัน พฤษภ มังกร เมษ Romance Angel นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Healing Fam very soon อีกไม่นานค่ะ เขาจะกลับมาจีบคุณใหม่ แล้วครั้งนี้เขาจะมาจริงจังนะ แต่มันต้องมีช่วงแบบ separation มีช่วงแยกกันไปอะค่ะ อืม ครั้งนี้เขากลับมาจริงจัง ขอให้คุณเชื่อมั่นในคนคนนี้นะคะ ถ้าคุณไว้ใจและเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่งนะ ความสัมพันธ์นี้จะกลับมาจริงจังได้ อาจจะดูใจร้ายแต่สักวันเธอจะเข้าใจ จิตใจฉันต้องการสัมผัสอันอบอุ่นของเธอ เธอสวยมากในสายตาฉัน เธอหล่อมากในสายตาฉัน รู้ไว้เธอสำคัญสำหรับฉัน จะกดอีกนานไหมง้อเหนื่อยแล้วนะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย